นะครับ อ๋อกัดโอ้ยเรียบร้อยครับ โอ้ยโดนนะครับ โอ้ยตัวนี้มีไซส์ครับ นี่ก็สวัสดีนะครับนานานักตกปลาวันนี้เราก็จะไปตีกระสูบคลองนะครับกับ นัดต่อนะครับนัดต่อจะเป็นไตให้นะครับวันนี้ รอชมผลงานครับว่าจะได้ตัวหรือเปล่านะครับวันนี้ ครับไตต่อ ดูไตต่อหน่อย นี่ครับไตต่อครับ เจอกันครับ ก็มาชมต่อครับหมายตรงนี้มันเคยมีตัวนะครับ มาลุ้นกันครับว่าตรงนี้จะได้ตัวไหมครับ กระสูบคลองนะครับ อ๋อกัดโอ้ยเรียบร้อยครับ โดนนะ จะไม่ได้เปิดเบรกนะครับ อ้าว ใส่สวย นี่ครับ โอ้ เด็ดจริงครับหมายนี้ครับยังเด็ดเหมือนเดิมครับ
มันอยู่ไหน
ไซส์สวยเลยครับกระสูบครับ นี่ครับ
อุ้ย เฮ้ยอู้ตาม
ก็นู่นน่ะกัดข้างหลังอ่ะ
เอ้ยมันตาม
แล้วก็เป็นกระสูบนะครับไซส์สวยเลยนะครับ นี่ครับ เราชมตัวต่อไปนะครับเดี๋ยวถ่ายรูปครับ นี่ครับก็เป็นกระสูบแต้มแรกนะครับ นี่ครับ สูบไซส์สวยๆเลยนะครับ กับ วีแบทนะครับเทพร้อยเดียวนะครับ รอชมตัวต่อไปครับ กัดของปวดต่อครับเมื่อกี้นี่ มาชมของน้าต่อเลยจะกัด จะได้ตัวหรือเปล่าครับ เอาโดนนะครับ เอาแล้วครับน้าต่อโดนแล้วครับ กระสูบ
เอาให้เรา
หลอดแหวแล้วครับต่อครับ นี่ครับ นี่ แป๊บ ตกเรือแล้วเนาะ
โดนครับเทียบร้อยเดียว
นี่ครับเทพร้อยเดียวนะครับต่อนะครับ กระสูบไซส์สวยครับ
โอ้โห
ไปแล้วครับเรียบร้อยครับ เดี๋ยวรอชมตัวต่อไปครับ
ถ้าเราขับ เรือมาทางนี้เลยก็จะรอดแล้วก็จอด มันจะไม่กินโดน หาร้านพระเพื่อนเยอะ
<laughs> ต้องใส่ฝูงแตกครับ โอ้ยโดนแล้วครับ โอ้ยตัวนี้มีไซส์ครับ ดู มีไซส์เลยครับตัวนี้โอ้ นะครับ ว้า ใส่แล้ว โอ้ตัวนี้มีไซส์นะครับ กระสูบ เอา
กอบัว
กอบัว ครับจะเอาขึ้นแล้วนะครับ นี่ครับ ใหญ่กว่าตัวแรกครับ นะครับ เป็นกระสูบนะครับไซส์สวยเลยครับ กัดเข้าเต็มเงี้ยงเลยครับเต็มสามทางเลยครับ <laughs> ครับฝากผลงานไว้ด้วยนะครับ ถ่ายรูปครับ นะครับเราก็จะปล่อยนะครับ อันนี้เราไม่ได้มาเอาปลานะครับ
โอ้ยไปแล้ว
นะครับ เดี๋ยวเราจะ แล้วนะ เจอกันคลิปต่อไปนะครับ